สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy มีเมนูน้ำปั่นเย็นๆชื่นใจมาฝากเพื่อนๆกันครับ นั่นก็คือเมนูนมหมีปั่นครับ เป็นเมนูที่กำลังฮิตแล้วก็อร่อยหวานหอมเย็นชื่นใจ ขนาด Daddy ทานแล้วยังติดใจเลยนะครับ วันนี้ Daddy ก็เลยนำสูตรนี้มาฝากเพื่อนๆกัน เอาไว้ไปปั่นให้ลูกๆทานนะครับ หรือว่าจะปั่นขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับ สูตรนี้เราเพิ่มน้ำผึ้งเข้าไปด้วยก็ยิ่งหวานหอมเย็นชื่นใจเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นนมตราหมีหนึ่งกระป๋อง หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร เราจะใช้หนึ่งกระป๋องต่อหนึ่งแก้วสิบหกออนซ์นะครับ ต่อไปเป็นนมข้นจืดหรือว่านมสดชนิดจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร น้ำผึ้งโรยหน้าช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความหวานนะครับ ประมาณสองช้อนชา แล้วก็น้ำแข็งบดประมาณสิบหกออนซ์พูนๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำนมตราหมีเทใส่ลงในโถปั่นครับ วันนี้ Daddy ใช้นมตราหมีกระป๋องสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะมีแคลเซียมสูงแล้วก็หอมมันดีด้วยครับ ต่อไปเราใส่นมข้นหวานครับ ตามด้วยนมสดชนิดจืด แล้วก็เป็นน้ำแข็งบดครับ ถ้าใครใช้น้ำแข็งหลอดต้องทุบให้ละเอียดก่อนนะครับ ไม่งั้นเครื่องปั่นจะทำงานหนักนะครับ น้ำแข็งเนี่ย ถ้าเราใช้แก้วสิบหกออนซ์ เราจะใช้น้ำแข็งประมาณสิบหกออนซ์พูนๆครับ ต่อไปเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยครับ ถ้าเครื่องปั่นของใครแรงๆนะครับ เราก็จะปั่นให้เป็นสมูทตี้เลยครับ นี่นะครับ ละเอียดแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เทใส่แก้วได้เลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ มันก็อร่อยหอมมันแล้วนะครับ ใครจะไปปั่นขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ เป็นเมนูที่กำลังฮิตมากๆในช่วงนี้เลยนะครับ ปั่นง่ายขายคล่อง ใครจะใส่ท็อปปิ้งด้านบนเพิ่มก็ได้นะครับ จะเป็นเยลลี่ เป็นปีโป้ เป็นไข่มุก เป็นเฉาก๊วยอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แต่วันนี้ Daddy จะราดด้วยน้ำผึ้งนะครับ มันก็จะได้ความหอมความหวานเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เราใส่น้ำแข็งพูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ราดด้วยน้ำผึ้งครับ มันก็จะหอมน้ำผึ้งขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีความหวานเพิ่มขึ้นด้วยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูนมหมีปั่น หวานหอมมันเย็นชื่นใจนะครับ ทำง่ายๆใช้เวลาไม่กี่นาทีเราก็ได้นมหมีปั่นอร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ